ครับสวัสดีครับเดี๋ยว เราจะมา รีวิวชุด ผู้คุม เห็นไหมครับ จะตั้งกล้องใหม่ก่อนนะครับมันมืด มืดมาก มันจะมองไม่เห็นผม โอ้มันก็ไม่ใช่ว่ามุมนี้ไม่ใช่ มุมนี้จะได้อยู่นะครับ จะมันจะมองเห็นผมไหมล่ะครับ ไม่มองไม่เห็นครับ เอาไปแล้วครับ เอา ตั้งกล้องนานมากครับ ครับเห็นไหมครับ ครับนี่ครับชุดใหม่อ้วน ครับเห็นไหมครับ มาแล้วครับ นี่ครับ
ติดเหมือนกัน
อันดับแรกต้องใส่ชุดก่อนนะครับ ผมอยากให้เห็นวิธีใส่อะ แล้วทำไมไม่เห็นครับ อันนี้ได้ มองเห็นแล้วนะครับ นี่
61
ที่ใส่ชุดครับ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้นะครับ
อ้วน กินเยอะ 61โลเหรอโอ้
นี่ครับใส่อย่างนี้ไปครับ ชึบ ชึบค่อยๆใส่ครับ ไม่ต้องรีบมากครับ
อ้วนแต่ก็น่ารัก
ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นชุดหมีนะครับ นี่ครับใส่ไปครับ ใส่มันสไปเดอร์แมน ครับ มันสไปเดอร์แมน ดูหน่อยสิ นี่ครับ ชุดไปเลยครับ ชุดไปครับ
จ้า
อันนี้มันยืดนะครับ
สวัสดีจ้า
ขออนุญาต แป๊บนะครับ
ยังไม่ได้ไปดิวเลยค่ะ
ครับ
ของบอสดิว
นี่ครับใส่ หยุด ตอนที่จะใส่หมวกครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนะครับ เห็นไหมครับ
ไม่เพลงมันร้องไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ครับ ชึบ ดูครับ ชึบ ดูครับ อย่าลืมข้างอีก
สวัสดีจ้า
ข้างนึงนะครับ วิธีใส่ครับ นะครับ วิธีปิดนี่ครับ นี่ครับค่อยๆสวมลงมาแล้วก็ทำนี้ครับ มันก็จะได้นะครับ ชึบ เห็นผมไหมครับ โอเคครับโอเค
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ดาว
โอเคครับ
ทำไรอ้วน โอ้โห
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับบาย
ง่วงแล้ว